เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเกมเพลงกระบี่เมฆาW กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับกิจวันนี้นะครับผมที่จะเอามาแนะนำก็คือแมวเรียกทรัพย์นั่นเองนะครับเรียกทรัพย์ละเกินเนี่ยเรียกทรัพย์กูเนี่ย ตังเกี้ยงกระเป๋าก็เลยทีเดียวก่อนอื่นเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับน้องชาย และสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผม add ไปเลยที่ Line @powerpay หรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโดยทางด้านของเพจ Powerpay นะฮะรับเติมเกมหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับผม Soul Land Advent of the Gods นะครับผมเกม Seven Knights Genshin Impact ROX ROV Free Fire นะครับผมและเกมอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกสายนอนดึกไม่ควรพลาดใครอยากเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง Powerpay นะครับน้องชายแต่ว่าเกมนี้เนี่ยยังไม่ได้เอาลงใน store นะต้องขออภัยด้วยจริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการอยากจะเติมเกมใหม่ๆหรือว่าเกมไหนที่มันเปิดใหม่แล้วอยากเติมเนี่ยก็สามารถไปสนับสนุนได้นะฮะส่วนเกมนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเขาเอาลงมาให้เติมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกอีกทีจะอัปเดตอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับน้องชายมาเดี๋ยวเรามา ดูกิจกรรมนะครับผมแมวเรียกทรัพย์กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะเป็นของสวมใส่ภายในตัวละครมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำการเติมไปปุ๊บนะครับผมเพื่อนๆจะได้รับทางด้านของพลังลบมา 50,000 นะฮะถามว่า 50,000 มันเยอะไหมมันไม่เยอะมันน้อยมากๆนะครับน้องชายแต่ว่าสิ่งที่ เรียกว่ามันว้าวจริงๆเนี่ยก็คือการได้รับทางด้านของเพชรฟ้านะครับผมเดี๋ยวสวาปหน้าจอไปทางด้านของตัวละครตัวหลักที่ผมเติมมาเรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับนี่นะครับผม โดยทางด้านของตัวหลักที่ผมทำการเติมมาเนี่ยก็คือ829 บาทเวลามันใกล้จะหมดก็เลยจำเป็นที่จะต้องเติมเข้ามานะฮะได้รับเพชรมาทั้งหมดเนี่ย 40,000 นะครับผม 40,000 กว่าๆกันเลยทีเดียวนะฮะกว่าๆนี่ก็คือประมาณ 40,000 40,800 นะเพื่อนๆนะประมาณ 40,800 นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ซื้อก่อนที่เวลามันจะหมดเนี่ยเพื่อนๆต้องไปซื้อย้อนหลังในราคา 1,400 บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเงิน800กว่าบาทนี่ก็เยอะแล้วให้กูไปซื้อ 1,400 ฝันไปเถอะ ก็เลยทำการซื้อทางด้านของ829 บาทมาก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยที่นะครับผมมันจะได้รับเพชรตามที่เราฆ่าบอสโดยการฆ่าบอสเนี่ยคะแนนนะมัน จำกัดวันละ 5,000 คะแนนเพื่อนๆเล่น2วันเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเพชรทางด้านของ19,800 นะครับผม 1,500 1,500 1,500 1,500 แล้วก็ 1,500 เนี่ยจะถึงตรงนี้ วันที่2นะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเล่นวันที่2ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆเล่นอีก1วันเนาะเข้าวันที่2ปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้รับเพชร รับของบอสแม่งเยอะจริงๆเลยกูก็เหนื่อยใจ รับของบอสรัวๆเลยอ่ะเดี๋ยวหลังจากที่ได้รับวันที่1เนาะถึงตรงนี้นะครับผมถึงตรงนี้นะ 1,500 1,500 ตรงนี้วันที่2นะครับผมวันที่2จะได้รับทางด้านของเพชรอีกนะครับผมจนถึงตรงนี้นี่จะได้รับวันละ 5,000 นะวันที่3ก็จะได้รับถึงตรงนี้นี่ 15,000 วันที่4นะครับผมก็จะได้รับถึงตรงนี้นี่ 20,000 นะครับผมก็คือจะเพิ่มไปทีละ 5,000 นั่นแหละวันที่5นะครับผมจะได้รับถึงตรงนี้ 25,000 เห็นไหมวันที่6นะครับผมเพื่อนๆจะได้รับถึงตรงนี้ 30,000 เห็นไหมส่วนวันที่7ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมวันพรุ่งนี้ถึงจะได้รับ 35,000 ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเอ้ยอยากจะเอาไปลงกิจอื่นก่อนเติมกิจอื่นก่อนเนี่ยผมก็แนะนำแบบนั้นนะก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยควรที่นะครับผมจะเอาไปเติมกิจทางด้านของลงทุนเปิดเซิร์ฟก่อนถามว่าทำไมต้องเอาไปลงทุนเปิดเซิร์ฟก่อนเพราะว่าเพื่อนๆต้อง ล็อกอินรายวันเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆล็อกอินรายวันย้อนหลังเนี่ยมันจะได้ของที่แบบว่าตามคนอื่นไม่ทันนะครับผมมันจะตามคนอื่นไม่ทันเพราะว่าเพื่อนๆต้องเล่นกิจกรรมประลองเนาะเนี่ยเห็นไหมประลองเนี่ยเลเวลประลองอะไรเงี้ยคือเพื่อนๆต้องทำการอัปเดตพลังรบของตัวเองเพื่อที่จะไปตีบอสเลเวลสูงๆนะครับผมเพื่อที่จะให้มัน drop ทางด้านของ ลูกแก้วเลเวลนะฮะพอ drop ลูกแก้วเลเวลมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถติด top อันดับเนี่ยเหมือนผมเห็นไหมผมก็ติดอันดับมาไปที่เรียบร้อยนะฮะส่วนอันอื่นเนี่ยมันก็ติดอันดับตามกิจเติมเงินของเราถ้าเกิดว่าเติมเยอะเติมน้อยมันก็ แล้วแต่เขาเรียกว่าเงินในกระเป๋าของเราอะนะ <laughs> แล้วแต่เงินในกระเป๋าของเราอะนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า พลังกสิกรน้อยหน่อยก็เหนื่อยหน่อยถ้าเกิดว่าพลังกสิกรเยอะก็สบายนะครับผมอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปลงเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาไปลงกิจที่มันเป็น7วันก่อนอย่างเช่นลงทุนรายสัปดาห์นะครับผมหรือว่าเป็นการ ลงทุนมหาสมบัติแบบนี้นะครับผมมหาสมบัติเนี่ยควรที่จะเอาเป็นวันที่1หรือวันที่2เลยก็ได้นะครับผม แต่แนะนำให้เติมไม่เกินวันละ429บาทนะต่อ1วันนะ แล้วก็พอเพื่อนๆเติมไปครบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้มาเติมทางด้านของแพ็คเลเวลแพ็คเลเวลเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่า ใครตั้งใจที่จะซื้อ2แพ็คตอนแรกๆผมไม่ตั้งใจที่จะซื้อ2แพ็คนะครับผมแต่ว่า พอเขาเรียกว่ากิจกรรมเนาะกิจกรรมมันมาปุ๊บเนี่ยมันอดใจไม่ไหวอะครับท่านผู้ชมมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อจริงๆเนี่ยผมสามารถซื้อ2แพ็คแถม1แพ็คได้ในราคาที่เท่ากันเลยนะแต่ว่าโอ้โหเราคิดไม่ถึงฮะมันจะมีแบบ มันจะมีราคาพิเศษอยู่ตรงเนี้ยตรงหัวมุมตรงเนี้ยนะครับผมแต่ว่าเราไม่ทันได้นึกไงเราก็เลยซื้อไม่ทันก็ซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะส่วนที่เหลือนะครับผมเพื่อนๆมาซื้อย้อนหลังได้เลยอันนี้ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าไอ้แมวกวักซับเนี่ยอันนี้เนี่ยแนะนำให้ซื้อนะฮะพอเข้าวันที่6วันที่7เนี่ยซื้อเลยนะครับผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะมีเพชรที่เยอะมากๆนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรทั้งหมด 89,400 เพชรนะฮะรวมอันนี้อีก900กว่าเพชรเนาะก็จะเป็น 9,000 เพชรนะครับผมประมาณ 9,000 เพชรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราได้รับของทางด้านกิจกรรมเนาะซื้อ0 บาทตรงนี้นะครับผมมันจะคืนเพชรรายวันของเราด้วยนะครับผมก็จะมีประมาณ 90,000 กว่าเพชรส่วนกิจกรรมวันที่ 7 วันที่ 8 โดยประมาณนะเพื่อนๆนะวันที่ 7 วันที่ 8 เนี่ยมันจะมีกิจกรรมทางด้านของใช้จ่ายเพชรนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้จ่ายเพชรครบ 100,000 เนี่ยจะสามารถได้รับทางด้านของสัตว์ขี่มังกรนะฮะหรือว่าเป็นผ้าคลุมมังกรนะเป็นผ้าคลุมมังกรเพิ่มพลังรบ1 ถึง 2 แสนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมผมบอกได้คำเดียวเลยว่าถ้าเกิดว่าใครใช้เพชรไปก่อนเนี่ยโคตรเสียดายนะครับผมโคตรเสียดายถามว่ามันเสียดายยังไงคือมันก็จริงอยู่ที่พลังรบของคุณอาจจะไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับผมแต่ว่าการที่คุณเก็บเพชรเนี่ย100,000เนี่ยไว้เล่นตอนที่กิจกรรมมันมาเนาะมันจะคุ้มค่ากว่าเพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมมันมา เราก็เอาไปซื้อทางด้านของกิจกรรมจำกัดเวลาตรงนี้เห็นไหมซุนหงอคงเนี่ยแล้วก็กดทางด้านของเพิ่มเนาะแล้วเราก็ไปซื้อทางด้านของตรงนี้นะครับผมเป็นหอกนะฮะซื้อหอกมาแล้วก็อัพให้มันกลายเป็นไทจือมังกรนะฮะหลังจากเปลี่ยนเป็นไทจือมังกรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาซื้อทางด้านของตรงนี้ครับผม แฟชั่นเนาะแล้วก็เข้ามาซื้อตรง คลาดก้าวฟันอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะอ่านยากเหลือเกินตรงหนังสือก็เล็ก ไอ้ค่าก้าวฟันอะไรเงี้ยเราก็มาซื้ออีก 30,000 เห็นไหมก็เป็น 40,000 ละหลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาซื้อทางด้านของกระบองนะฮะกระบองสมปรารถนาตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถ ซื้อได้ในราคา 60,000 บาทเนาะรวมทั้งหมดนะฮะ 40,000 กับ 60,000 ก็รวมเป็น 100,000 เพชรพอดีเป๊ะๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็จะได้รับทางด้านของไอเทมอันอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาฝากในวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นแพ็กเกจไหนนะครับผมหรือว่าอยากให้เติมเงินให้ดูแพ็กเกจไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าเอ้ยอันนั้นมันซื้อยังไงมันอัพยังไงก็เดี๋ยวก็รอถามตอน stream ก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าพี่ stream ทิ้งไว้ตอนเช้าแล้วพี่แบบไม่ตอบคนดูเลยอะไรเงี้ยโปรดจงรู้ไว้ว่ากูหลับนะครับผมไม่ต้องทักมาด่าไม่ต้องทักมาอะไรกูเขียนไว้หน้าจออยู่ว่ากูหลับนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ากูหลับแล้วกูตอบได้นี่เป็นอะไรที่แม่งสุดยอดแล้วนะขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมไปสนับสนุนสปอนเซอร์ Powerpay ด้วยกันแล้วกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม